ชายชุดดำใส่หมวกแก๊ปสวมแมสท่าทางมีพิรุธ ในมือถืออะไรอยู่บางอย่าง เดินลับๆล่อๆวนเวียนข้างรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์ห้าสีแดง สักพักก็มีเสียงดังแกรก ชายชุดดำหันรีหันขวางแล้วรีบเดินฉับๆจากไป เฮ้ย เคลียร์งานเสร็จสักที กว่าจะเสร็จก็แทบแย่ โปรเจกต์นี้เล่นเอาซะอ่วมเลย ว่าไงจ๊ะเพื่อนสาวที่รัก เคลียร์งานเสร็จหมดแล้วสิ งานเสร็จแล้วก็ได้เวลาฉลองแล้วล่ะ ว่าแล้วเราไปฉลองที่ไหนกันดีล่ะ สายชนเพื่อนรักของชลิตา กระดีกระด้าอยากจะดริ้งเต็มที่ หลังจากอัดอั้นมานาน เสียใจ เย็นนี้เขามีนัดนะจ้า เอาไว้คราวหน้าละกัน ชลิตาทำหน้าตาเยาะเย้ยเพื่อน เฮ้อ อดอีกแล้ว คบคนมีแฟนแล้วก็เงี้ย กินแห้วทุก